สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft 0.15.6 นะครับไม่ใช่ 0.4 แล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ อยู่ในเซิร์ฟ Hunger Game นั่นเองครับ แบบทีมนะครับ ผมอยู่ทีมแดง นี่ skin ผมนะครับชื่อผมก็ EARTH2468_TH เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย จะรอดหรือไม่รอด ก็มาลุ้นกันเอาเองครับ อีก1 นาทีจะเริ่มครับ มีแค่2 คน1 นาที โอเคครับ รอไปก่อน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ใกล้เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มกันแล้วนะครับ โอเค อีกสักแป๊บนึง30 วินะครับ โอเค ไม่นานหรอกครับ เริ่มแล้วมั้ง เริ่มยัง โอเค รอแป๊บนึง มีคนจอยเพิ่ม 3 2 1 0โอ้โห ทำไมเน็ตมันกากอย่างนี้ โอเคนะครับ เราก็ชนะเป็นที่1อย่างง่ายดายนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากก็ซับนะคะ ประมาณนี้ผมลาไปละ